สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนปลูกรักเกษตร2งานค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกไม้ใบสวยงามกันนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม้ใบที่ให้สีสันที่สวยงาม มีหลายชนิดมาก แล้วแต่เราชอบเนาะ แต่วันนี้จะพามาปลูกบอนสีค่ะ วันนี้จะพามาเปลี่ยนกระถางบอนสี บอนสีกระถางเนี้ยดินมันเริ่มแน่นแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดินมันเริ่มแน่นแล้วค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีของเราเนาะ เพื่อให้ใบเขาอะ สวยงาม ให้ใบสวยงามค่ะเพื่อนๆ ให้เขามีสีที่เข้มจัดจ้านนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับการปลูกบอนสีให้มีสีสันที่สวยงามเข้มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าเราใช้อะไรที่ทำให้สีของบอนสีมีสีที่เข้ม แล้วก็สวยแบบนี้เนาะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เตรียมกระถางธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนๆ กระถางที่เราไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็เอาฟาง เอาฟางรองก้นอย่างนี้นะ เนี่ย เดี๋ยว เทให้ดูนะคะ กระถางเปล่าๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราก็เอาฟาง รองลงไปก่อน กันไม่ให้ดินมันไปอุดตันข้างล่างนะคะ ดินเนี่ยถามว่าได้หมักไหม มันเป็นดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ เป็นเศษใบมะขามที่มันเปื่อยมันผุแล้วเนาะ มันกลายเป็นปุ๋ยแล้ว ซึ่งเราสังเกตเห็นได้ว่าถ้าตรงไหนที่ไส้เดือนมันอยู่เยอะๆ ตรงนั้นก็คือ ดินมันดีแล้วค่ะ มันปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่าง เรียบร้อยของมันและ ซึ่งบอนสีเนี่ยจะชอบความเป็นกรดเนาะ ใบมะขามจะมีความเป็นกรดค่ะ ซึ่งความเป็นกรดในใบมะขามเนี่ยจะทำให้บอนสีมีสีสันที่สวยงามค่ะเพื่อนๆ อ้อมก็ไปขูดเอาดิน ใต้ต้นมะขามนะคะ ที่ใบมันเปื่อยๆแบบนี้นะ ไม่ใช่ไปเอาแบบว่าใบเพิ่งร่วงนะคะ เอาที่ใบมันเปื่อยๆแบบนี้เนี่ย ที่มันยุ่ยๆแล้วอะค่ะ เพื่อนๆ เอามาปลูกนะคะ มันจะทำให้บอนสีของเราสีสันสวยงามค่ะ โอ้ วันนี้รถเยอะจังเลย ทำการ เอาดินใบมะขามนี่แหละใส่ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอา บอนสีของเราที่มันแน่นกอแล้วเนาะ กอมันแน่นกระถางแล้ว กอมันแน่นกระถางแล้วค่ะ ทำการเปลี่ยนดินให้ใหม่นะ จะได้งามๆ โอ้ รากแน่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รากแน่นกระถางเลย เดี๋ยวเราจะเอาดินออกบ้างเนาะ เราจะเอาทำการเอาดินออกบ้าง มันแน่นไป ดินอันนี้มันแน่นไปนะคะ เราทำการเอาดินออกบ้างนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในกระถางใหม่ จะได้เจริญเติบโตขยายแตกหน่อเยอะๆ ใส่ลงไป เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย เป็นโรงงานผลิตปุ๋ย ไม่ใช่เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นโรงงานผลิตปุ๋ย ใส่ลงไปจ้า ดินล้วนๆ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ให้เต็มกระถาง เต็มกระถางแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำการรดน้ำ การปลูกบอนสีในหน้า หนาวเนาะ อันนี้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ การปลูกบอนสีในหน้าหนาวเราควรหาจานที่เขาเรียกอะไร จานรองกระถางอะ ที่มันสามารถขังน้ำได้อะค่ะเพื่อนๆ เอาจานรองกระถางอะมารองกระถางไว้นะคะ เพื่อให้บอนสีเขาสามารถดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะว่าบอนสีเป็นพืชที่ชอบน้ำมาก ชอบน้ำนะคะ ชอบแต่ไม่ชอบน้ำขังนะเพื่อนๆ ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ชอบความชื้น แต่ไม่ชอบ ยังไงอะ ไม่ชอบน้ำขังมากเกินไปอะค่ะ ขังอยู่ก้นๆกระถางให้เขาดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นได้อย่างนั้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะกับวิธีการปลูกบอนสีให้มีสีสันที่สวยงาม ให้ใบเขากัดสีได้สวยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม้ใบอย่างอื่นก็เช่นกันนะคะ อย่างเช่นฤาษีผสม ฤาษีผสมเราก็สามารถที่จะเอามาปลูก แบบบอนสีได้นะคะ เพื่อนๆก็คือพวกนี้เป็นไม้ใบสวยงาม ไม้ใบที่ให้สีสันสวยงามในตัวของเขาอยู่แล้วเนาะ วิธีการปลูกก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเอาดินใต้ต้นมะขามที่มันมีเศษใบมะขามที่มันผุๆพังๆแล้วนะคะ ที่มันเปื่อยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันหมักเป็นปุ๋ยไปในตัวของมันแล้วอ่ะ เราก็เอามาปลูกไม้ใบสวยงาม อย่างเช่นฤาษีผสมแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ สำหรับใครมีคำถามอะไรหรือว่า ใครจะแนะนำวิธีการปลูก บอนสีที่ให้สีสันสวยงามได้ ใครมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ